ไปดูภาพรวม
ครับ
ของตลาดหุ้นไทยนะฮะรวมถึงการกำหนดกลยุทธ์ด้านการลงทุน ซึ่งก็แน่นอนถือเป็นประเด็นสำคัญเหมือนกัน
ครับ
การลงทุนช่วงนี้บรรยากาศมันดีขึ้นโดยรวมนะ แต่มันก็มีความ tricky อยู่ในตัวเหมือนกัน
ครับ
อ่ะเดี๋ยวไปกันที่คุณกรภัทรวรเชษฐ์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่หัวหน้าสายงานวิจัย จากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีสวัสดีครับ คุณกรภัทรครับ
สวัสดีครับคุณบุรพางสุภชัยครับผม
ครับสวัสดีครับ
ถามอย่างนี้ก่อนแหมถามคุณกรภัทรน่าจะมันที่สุดแล้วแหละ รัฐบาลอนุทินอยู่สี่เดือนกับอยู่ยาวกว่านั้น ตลาดหุ้นจะตอบรับแบบไหนดีกว่ากัน
เออโอ้ถามนี่ตอบยากเหมือนกันนะครับแต่ว่าเอาแบบนี้ดีกว่านะครับผมคิดว่าตลาดเองเนี่ย
ครับ
ตอนนี้มันคลาย risk เรื่องการเมืองไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
อืม
เพราะว่าภาพของตัวความเสี่ยงก่อนหน้าเนี่ยมัน price เข้าไปในราคา เราเห็นจากการที่ตลาดมันมีการปรับฐานไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ risk premium ดีดขึ้นมาถึง
อืม
หนึ่งร้อยยี่สิบ basis point
อืม
ซึ่งมันมากกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตเพราะฉะนั้นเรื่องการเมืองเนี่ยตอนนี้ ตลาดเองไม่ได้น้ำหนักนะครับว่าเป็นความเสี่ยงนะครับ
อืม
อืม
แต่ว่าการเข้ามาทำงานเนี่ยจะสั้นหรือยาวเนี่ยนะครับผมคิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยสมมติเทอมมันสั้น นะครับเทอมมันสั้นเนี่ยนะครับรัฐบาลเองน่าจะเร่งมากๆในเรื่องการที่จะ ช่วยเหลือนะครับเศรษฐกิจภายในประเทศที่มันชะลอตัวอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแนวทางที่มันจะเกิดขึ้นด้วยความที่งบประมาณปี
อืม
หกแปด หกเก้า มันพร้อมมาแล้วเนี่ย
อืม
มันน่าจะเป็นการที่เร่งเบิกจ่ายงบประมาณออกมาให้เร็วนะครับแล้วก่อให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุดด้วยความที่อย่างที่เราทราบกันว่า นายกรัฐมนตรีเนี่ยคุณอนุทินค่อนข้างจะเป็นคน compromise นะครับ
อืม
อืม
เขาก็อาจจะเหมาะกับสถานการณ์ การเมืองที่มีความขัดแย้งรุนแรงในปัจจุบันนะครับได้นะครับแล้วก็ การที่ต้องบอกว่าเลือกสรรนะครับบุคลากรที่จะมาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นมืออาชีพด้านเศรษฐกิจนะหลายท่านเองเนี่ยนะครับตลาดเองเนี่ย ให้การยอมรับนะครับจากที่ก่อนหน้านี้ตลาดเองเนี่ยไม่ได้ expect เรื่องการเมืองจะสร้าง impact บวกได้เลยนะ
อืม
มันกลายทำให้ตลาดเองเนี่ยมีความเชื่อมั่นมากขึ้นจุดนี้สำคัญมากนะครับว่า ในเชิงยุทธศาสตร์ของภูมิใจไทยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับ
อืม
อืม
ที่ไปเชิญทั้งดรเอกนิติแล้วก็ในส่วนตัวคุณสุภจีนะครับรวมถึงตัว รัฐมนตรีพลังงานนะซึ่งเป็นอดีต ซี อี โอ ที่มีความเชี่ยวชาญและเข้าใจเรื่องพลังงานของไทยเป็นอย่างดี
อืม
ผมเลยมองแบบนี้ครับว่า ตลาดเองเนี่ยตอนนี้จะมองไป ประมาณสี่เดือน
อืม
ก่อนนะครับแล้วก็เป็นภาพของตัว
ครับ
market refresh เรื่องความคาดหวังถ้าทำได้ดีเนี่ยนะครับแล้วก็มันมี บางปัจจัยบางประเด็นที่ทำให้ภาพของตัวการทำงานเนี่ยต้องเลื่อนออกไปอีกผมคิดว่าตลาดเองอาจจะยอมรับได้นะครับแต่ว่า
อืม
ถ้า บริหารจัดการไปแล้วนะครับมันทำได้ไม่ค่อยดีเนี่ยนะครับภาพของเทอมที่ยาวอาจจะกลายมาเป็น
อืม
risk ต่อตลาดก็ได้แต่ในช่วงนี้ผมคิดว่าสี่เดือนข้างหน้าเนี่ยตลาดจะ reaction ที่เป็นภาพบวกนะครับ
อืม
แล้วก็ เอ่อสมมุติแล้วกันนะครับพอถึงตรงนั้นเองเอ๊ะการบริหารจัดการมันอาจจะทำไม่ได้อย่างที่คาดหวังแล้วกันในอนาคตเนี่ยนะครับแล้วเกิดเทอมต้องอยู่ยาวขึ้นเนื่องจากกลไกต้องมีการปรับแก้อะไรบางอย่างก่อน
อืม
ที่จะเดินหน้าไปสู่กระบวนการเลือกตั้งอีกเนี่ยมันก็จะมีธีมของ election เนี่ยนะครับเป็นตัว drive ตลาดเพิ่มเติมคุณวรภาคุณสุขใจพอนึกภาพออกเนาะ
อืม
นะครับนั่นก็หมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยสองอย่างเนี่ยมันก็เป็นเอ่อ market momentum ที่ทำให้ตลาดที่มัน deep value เนี่ยนะครับมันยังเป็นภาพของการ refresh นะครับมีการกลับสถานะนะครับเป็นของความคาดหวัง
อืม
expectation ที่ดึง confidence ค่อยๆฟื้นขึ้นมาได้อยู่เหมือนกันนะครับซึ่งรอบนี้อย่าลืมนะครับว่าเราเนี่ยไม่มี election rally มานะครับสองรอบแล้วการเลือกตั้งปี
อืม
สิบเก้า กับการเลือกตั้งปี สองพันยี่สิบสาม เราไม่มี election rally เพราะอะไรเพราะว่า
บอดเลย
เอ่อเราไม่รู้นะครับนักทุนต่างชาติเนี่ย offshore เขาก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะสมมติว่าพรรคนั้นชนะการเลือกตั้งมาเนี่ย เขาจะได้เป็นผู้นำไหมนะครับการอ่านนโยบาย
เออ
อืม
ขับเคลื่อนมันทำได้ยากซึ่งไม่เหมือนการเลือกตั้งในอดีตที่
อืม
กลไกได้มาซึ่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยผ่านแค่กระบวนการของสส
อืม
แต่เราคิดดูครับรอบการเลือกตั้งถ้าเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยนะครับ
อืม
รอบนี้เนี่ยนะครับมันเป็นรอบที่มันพอจะอ่าน policy ได้
อืม
อ๋อ
ซึ่งตามปกติเนี่ย ภาพของตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับ จะมี election rally เสมอนะครับ
อืมอืม
อย่างล่าสุดเราเห็นเกาหลีใช่ไหมครับสามเดือนหุ้นขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับหลังจากที่ทำไปโลเรียบร้อย
อืม อืม
เพราะ election rally เลยของบ้านเราผมคิดว่าพอมันเป็นภาพแบบนี้เราอาจจะเห็น election rally เหมือน รอบสมัยปี สองพันสิบเอ็ด จนถึงปี สองพันห้า ซึ่งสามการเลือกตั้งนั้นเนี่ยหุ้นไทยขึ้นก่อนเลือกตั้งหกเดือนเนี่ย
อืม
สิบสองถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
อืม
แล้วมีช่วง honeymoon period หลังการเลือกตั้งอีกคือจะตั้งรัฐบาลมานะครับกับเพื่อน policy ในช่วงแรกมันเป็นช่วงที่แบบว่ามีความคาดหวังบวกๆขึ้นมานะครับตลาดสามเดือนหกเดือนหลังจากการเลือกตั้งเสร็จเนี่ยมันก็ขึ้นได้อีกสัก
ครับ
สามเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นหมายว่า election rally ระดับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในรอบเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่อาจจะคาดหวังได้ครับ
อืมโอเค
อืม
election rally น่าจะเกิดขึ้นครั้งนี้เพราะว่ามันไม่ต้องเอาสวมาเลือกนายกอีกต่อไปแล้วถูกไหม คือใช้เสียงสภาล่างอย่างเดียว
ถูกครับเพราะว่าตลาดจะเล่นกับเรื่อง policy เรื่องธีมของแต่ละพรรคเขาก็จะมีการเก็งนะครับ
อืมอืม
อืม
แต่ว่าในอดีตมันมันเก็งยาก
โอเค
<laughs> มันเก็งยากว่าใครจะมานะครับแล้วก็ชนะมาก็ไม่แน่ใจว่าจะรวมเสียงนะครับทั้งสสสวได้จริงไหมนะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่มัน
อืม
มีความแตกต่างในการเลือกตั้งสองครั้งล่าสุดนะครับแต่รอบถัดไปเนี่ยมันจะคล้ายๆนะครับกับช่วง
อืม
ก่อนปีสองพันสิบเอ็ดละครับผม
อืม
อืมอืม
อ่ะโอเคงั้นช่วงนี้ก็แปลว่ามันก็จะเป็นโมเมนตัมหรือเป็นเป็นเป็นจังหวะของการที่รัฐบาลใหม่จะต้องเร่งทำโดยเฉพาะในเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของปากท้องแล้วมันก็มีหลายโครงการที่สามารถทำได้เลยนะเช่นที่เห็นตอนนี้เรามีคนละครึ่งเอ่ยเอ่อมีเรื่องของการลดราคาเอ่อต้นทุนพลังงานเอ่ยนะฮะอ่าตรงนั้นก็สามารถทำได้เลยแต่ทีนี้มันจะมีที่คุณกรภัทรพูดถึงเมื่อครู่ว่ามันมีเงื่อนไขที่ต้องทำก่อนยุบสภานั่นคือเรื่องของการแก้กฎหมายเนี่ยแล้วก็ดูจากความเป็นไปล่าสุด
ครับ
ผู้สันทัดทางการเมืองเนี่ยเขาก็ประเมินว่า สี่ เดือนอาจจะไม่อยู่งั้นรัฐบาลอนุทินอาจจะต้องอยู่ยาวขึ้นไปกว่านี้เนี่ยคำถามคือไอ้ยาวขึ้นตรงเนี้ยตลาดหุ้นมองเป็นบวกต่อเนื่องไหมว่าเออรัฐบาลชุดนี้ที่ดูมีคอรมอหน้าตาใช้ได้นะฮะดูแล้วแนวโน้มดีเซนติเมนต์ดีแล้วมันจะทำให้ตลาดเนี่ยดีในระยะยาวด้วยหรือไม่
ครับ ครับก็จะทำให้ดีระยะยาวถ้าเกิดด้วยความที่ตลาดตอนนี้มีมี trust ระดับหนึ่งแล้วนะครับแล้วผมก็เชื่อว่ารัฐมนตรีนะครับที่ตลาดเองเริ่มมีความคาดหวังเนี่ยผมว่าท่านอาจจะมีโอกาสทำได้ดีนะครับ
อืม
อือฮึ
อย่างดร.เอกนิติเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าท่านเป็นมันสมองของสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับ
อือฮึ
มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องตัว
อืม
ยุทธศาสตร์ทางการคลังค่อนข้างดีแล้วก็จริงๆสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเขาจะมี study นะครับในเรื่องการ
อือฮึ
ฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับหรือการปรับโครงสร้างเนี่ยนะครับ
ครับ
เขามีอยู่แล้วนะครับขึ้นอยู่กับว่าดร.เอกนิติเนี่ยจะดึงเรื่องไหนขึ้นมาถ้ามีเวลาในการ
อือฮึ อือฮึ
บริหารนานพอเขาก็อาจจะสามารถที่จะทำตัวโปรเจกต์ที่มันจะสร้างโครงสร้างระยะกลางยาวได้ส่วนระยะสั้นชัดเจนครับ
อือฮึ
มันคือเรื่องการที่ใช้เงินที่มีอยู่ให้มีประสิทธิภาพนะครับจริงๆผมชอบ policy รัฐบาลนิดนึงก็คือไม่ได้สนใจหรือว่าไม่ได้กังวลมากนักว่าไอ้ตัวโครงการที่มันเคยดีในอดีตเป็นของพรรคไหนเป็นคนคิดอันนี้เป็นจุด
อืม
อืม
สำคัญนะครับเพราะผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าโครงการมันดีเนี่ย
ครับ
เอามาสานต่อเลย
เราไม่ต้องเตรียม rebrand อะไรก็ตาม
อือฮึ
เราสามารถผลักดันได้เลยนะครับเรามาเน้นเรื่องการเบิกจ่ายงบประมาณแล้วก็ในส่วนตัวภาพหนึ่งนะครับคุณอนุทินเองเนี่ยนะครับเขาเคยให้ภาพว่าจริงๆเนี่ย สิ่งที่เขาคิดนะครับว่าไอ้การที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจเนี่ยไอ้ structure ระยะยาวต้องทำแหละนะครับแต่สิ่งที่มันสำคัญกว่าเนี่ยคือการพยายามที่จะ เร่งลงทุนนะครับในงบประมาณต่างๆให้มันออกไปให้เร็วแล้วก็เกิดประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าโปรเจกต์ขนาดกลางขนาดเล็กนะครับพูดง่ายๆเช่นถนนหนทางในต่างจังหวัดนะครับที่มันอาจจะยังเป็นถนน
อือฮึ อือฮึ อืม
ลูกรังอยู่แล้วช่วงนี้มันฝนตกอะไรเงี้ยนะครับแล้วมันมีความเสียหายเนี่ยนะครับ
อือฮึ
หน่วยงานของตัวท้องถิ่นต้องการงบประมาณเนี่ยการเร่งผลักดันงบประมาณออกไปเนี่ยแบบนี้มันจะทำให้ตัวเม็ดเงินเนี่ยกระจายมากขึ้นจริงๆถ้าไปดูภาพธีมหลักของ
อือฮึ
รัฐบาลภูมิใจไทยจะเห็นนะครับว่ามันก็จะมีความคล้ายกับตัว เพื่อไทยอยู่เหมือนกันนะครับก็คืออันหนึ่งก็คือพยายามที่จะเน้นเรื่องตัว
อือฮึ
urbanization นี่แหละ
อืม
พยายามที่จะกระจายความเจริญไปสู่ต่างจังหวัดมากขึ้น
ครับ
มันก็เลยเป็นที่มาว่าพอภาพของการ transition ด้านการเมืองนะมันเป็นอีกรอบหนึ่งละที่มันเร็วเหมือนตอนที่คุณเศรษฐามาเป็นเอ่อมาเป็นคุณแพทองธารนะครับรอบนี้
อืม
อือฮึ
คุณแพทองธารมาเป็นคุณอนุทินเนี่ยก็ถือว่าเร็วอันนี้คือ foreign เขามองโอเคนะครับคือ transition เร็ว
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นในภาพรวมก็จะเห็นว่าหุ้นที่มันอิงพวกเศรษฐกิจฐานรากเนี่ยมันเริ่มขยับขยับขึ้นมานะครับแต่ว่าไงก็ตามเนี่ย
อืม
ในโครงสร้างข้างในมันมีอีกเรื่องหนึ่ง support ด้วยซึ่งเป็นภาพใหญ่อย่างที่เราพูดกันว่า anti valuation นะครับ
อือฮึ
อุตสาหกรรมหนึ่งที่มีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องการทำ anti valuation มากที่สุดคือเหล็ก นะครับ
อืม
ซึ่งเหล็กเนี่ยพอเกิดการควบรวมอุตสาหกรรมเกิดขึ้นนะครับ supply น้อยลงการทุ่มตลาดลดลงราคาเหล็กจะค่อยๆ shift ขึ้นครับ
อืม
เพราะฉะนั้นพวก global พวกดูโฮมอะไรพวกนี้นะครับ
อืม
มันก็จะได้แรงส่งจากตรงนี้เข้ามาด้วยนะครับ
อืม
รวมถึงตัว Home Pro ครับผม
อืม อ่ะ
ครับ
ครับ
เอ๊ะอีกหนึ่งไทม์ไลน์สำคัญเกี่ยวกับตำแหน่งสำคัญหนึ่งตุลาคมเดี๋ยวผู้ว่าแบงก์ชาติคนใหม่จะเริ่มปฏิบัติหน้าที่
ครับ
อืม
ครับ
ตลาดหุ้นเรานี่ price in ไหม take into account ไหมเรื่องที่ว่าเอ๊ะรัฐบาลหน้าตาแบบนี้
อืม
นะรัฐบาลใหม่หน้าตาแบบนี้ผู้ว่าแบงก์ชาติใหม่หน้าตาแบบนี้การทำงานร่วมกันตรงนี้ตลาดหุ้นจะ price in ยังไงและ price in ไปบ้างแล้วหรือยัง
ครับก็ตอนนี้ดูฝั่ง offshore นะครับ
อืม
ซื้อพันธบัตรไทยไม่หยุดเลยนะครับ
อืม
แล้วยิวสิบปีตอนนี้
อ่า
หนึ่งจุดสอง แสดงว่า offshore เนี่ยมองชัดเจนแล้วนโยบายการบ้านเราเนี่ยยังคลายได้อีกนะครับคลายได้อีกนะครับ
อืม อืม
ซึ่งตอนนี้นะครับผมเคยพูดภาพหนึ่งให้คุณบุรพาสุภชัยแล้วก็แฟนรายการข่าวหุ้นฟังก็คือว่า รอบนี้เราเห็นตัวประเทศอื่นๆลดดอกเบี้ยเร็วเพื่อลดความเสี่ยงจาก กำแพงภาษีนะครับ
ครับ
ไล่ตั้งแต่ยุโรปยุโรปเนี่ยจะลดอีกครั้งหนึ่งเดือนธันวาคมเนี่ยและจะเป็นระดับที่ดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยต่ำกว่า neutral rate แล้วนะครับเห็นไหมครับสุดท้ายทุกคนจะไปต่ำกว่า
อืม
neutral rate แล้วก็ quarter หนึ่งปีหน้าลดอีกจบ cycle ดอกเบี้ยขาลง quarter หนึ่งปีหน้า
อืม
ไทยก็จะเป็นภาพคล้ายๆกันครับเราอาจจะลดอีก สองถึงสาม ครั้ง
อืม
เป็นไปได้นะครับ
ครับ
แต่ว่าสองเนี่ยผมว่าเป็นไปได้มากสุดสามเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราจะคลายมากขนาดไหนท้ายสุดเราก็จะต่ำ neutral rate เหมือนกันเพราะฉะนั้น cycle อีกหกเดือนข้างหน้า เศรษฐกิจจะเริ่ม pick up ขึ้นครับ pick up หรือเริ่มฟื้นตัวขึ้นมากลุ่มประเทศที่ลดดอกเบี้ยจนถึง
อืม
neutral rate หรือว่าต่ำกว่า neutral rate ก่อนเนี่ยจะฟื้นเศรษฐกิจก่อนขณะที่สหรัฐเองเนี่ยตอนนี้กำลังประคองให้ชะลอลง
อืม
แบบ soft landing ไม่ให้เป็น
อืม
hard landing หรือว่าเป็น recession นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็น recession หรือ hard landing เนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐจะ correct แรงมากนะครับเพราะฉะนั้นคุณทรัมป์ก็ต้องพยายามครับผลักดันทั้งนโยบายแล้วก็ ขอความร่วมมือจากตัว นโยบายการเงินนะครับว่าต้องพยายามปรับ policy ให้เร็วพอที่จะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยประคองตัวลง cycle ดอกเบี้ยลงของสหรัฐเนี่ยอีกปีครึ่งนะครับ
อืม
ตัวนี้มันเป็นรอบของตัว อี เอ็ม ที่จะ perform ขึ้นนะครับแล้วก็ล่าสุดผมไปดูในเรื่องตัว marketing trip นะของพวก foreign เนี่ย เห็นภาพหนึ่งเกิดขึ้นว่าเฮ้ยเขา pro มา อี เอ็ม นะครับ
อืม
แล้วเขามองจีนบวกบวกด้วยจากที่ไม่เคยสนใจจีนเลยตั้งแต่ปี สองพัน ยี่สิบ จนถึงปี สองพันยี่สิบสี่เนี่ยเขาเริ่มมองจีนเด่นเขามองว่าเฮ้ย
อืม
policy มันสร้าง stability of growth นะครับแล้วก็เงินของคนจีนเองเนี่ยซึ่งเป็น excess saving อยู่นะครับจากภาวะปกติซึ่งเงินส่วนนี้ปกติจะลงทุนในตลาดหุ้นนะครับแต่เขาเจ็บมาช่วงปี
อืม
สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยยังไม่เข้ามา
อืม
เจ็ดถึงเก้า trillion หยวนนะครับ
ครับ
ก็คือ เจ็ดถึงเก้า ล้านล้านหยวนนั่นแหละมันเลยเป็นภาพที่พวก smart money ก็มองว่าเฮ้ยจีน valuation น่าสนใจแล้วก็มีความสำเร็จเรื่องเทคโนโลยีด้วย
อืม
นะครับมันก็เลยเป็นจุดที่เงินมันเริ่มมามากขึ้นเราเห็นว่าจีนเป็นเป้าหมายหลักของตัว นักลงทุนต่างชาติช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นบ้านเราก็จะได้อานิสงส์เหมือนกันที่ผมเล่านะคือไทยกับจีนก็จะมีความเชื่อมโยงกัน
อืม
Key point เรื่อง anti valuation เนี่ยมันจะทำให้ตัวเศรษฐกิจไทยมีการปรับตัว
อืม
กลายเป็นดีแบบมีคนอื่นช่วย
อืม
พอนึกภาพออกไหมครับว่า เราแข่งขันกับจีนยากไหมในแง่ภาคอุตสาหกรรมยากนะครับคุณพลางสุภชัยแต่ตอนนี้จีนเขาเจอเงินฝืดเขาก็ไม่เอาละไอ้การแข่งขันที่ทำให้ภาคการผลิตมันเน้นเรื่องราคาถูกแต่คุณภาพไม่ดีเนี่ยเขาไม่เอา
อืม ครับ อืม อืม อืม
อุตสาหกรรมที่ก่อ pollution เขาเกิดการควบรวมอุตสาหกรรมเข้มข้นขึ้น
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นมันทำให้เราเนี่ยนะครับอุตสาหกรรมอย่างพวกปิโตรเคมีโรงกลั่นขั้นกลางขั้นปลายภาคการผลิตเรา
อืม
เริ่มมีโอกาสที่จะฟื้นตัวก่อนที่เราจะ
อื ม
set up ตัวเองหรือว่า reform ขึ้นไปครับผม
อ๋อก็เหมือนว่าเราฟื้นตัวแบบมีพี่เลี้ยงมาด้วยประมาณนั้นถูกเปล่า
มี มีแรงส่งจากข้างนอกมาช่วยนะครับแล้วก็ที่เหลือเราก็ต้องพยายามที่จะ
ครับ
วาง structure ระยะยาวครับผมครับ
อืมนะครับเอ๊ะถ้าดูจากภาพรวมอะไรต่างๆเนี่ยฮะเงื่อนไขต่างๆเนี่ยในเชิงของการกลยุทธ์ในการลงทุนในช่วงเนี้ยอาจจะวันนี้หรือว่าช่วงปลายสัปดาห์นี้ไปถึงสัปดาห์หน้าเนี่ยวางกลยุทธ์ยังไงดีครับคุณกรภัทร
ครับผมว่าเดี๋ยวเซ็ตโคงซิกแซกขึ้นไปเหนือพันสามนะครับได้ไม่ไม่ยากนะแล้วก็กรอบพันสาม
อืม
พันสามร้อยสามสิบนะครับเซ็ตจะวิ่งขึ้นไปนะครับเอ่อวันนี้หุ้นเด่นที่เราแนะนำเป็นปตทนะครับ
ครับ อือฮึ
ก็เป็นเรื่องตัว pool gas ที่ผมคิดว่ามันเป็นตัว support
ครับ
group นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ
อือฮึ
PTTGC นะครับแล้วก็โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ที่เราเพิ่งอัปเกรด target price ขึ้นวันนี้เป็นสองร้อยสิบเจ็ดบาทแล้วก็เอ่อต้องบอกว่าเป็นตัวเลข Middle East นะครับเดือนแรกของปีเลยที่เติบโต
ครับ
year on year อันนี้ถือเป็นภาพบวกกับตัวโรงพยาบาลครับผมครับก็มีสามตัวแนะนำตอนนี้ครับผม
อืมอืม ครับผมขอเพิ่มเติมนิดหนึ่งปตททำไมถึงเอ๊ะ pool แก๊สเนี่ยถึงเป็นผลดีสำหรับปตทครับ
ครับเออจริงๆคือมองแบบนี้ครับว่าในแง่ของตัวการ อยากช่วยเหลือภาคครัวเรือนแล้วกันนะครับ
อืมครับ
ช่วยเหลือภาคครัวเรือนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเอ่อ ไปทำตรงๆคือการลดค่าไฟเนี่ยนะครับก็กลายเป็นว่าผู้ประกอบการก็ยังคงมี
อืม
cost เพิ่มขึ้นนะครับแต่ถ้าเราไปปรับสูตร
อืม
pool แก๊สเนื่องจากว่าราคาแก๊สที่อ่าวไทยมันถูกลงมาแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็หมายความว่าต้นทุนมันลงเร็วกว่า
อืม
กับผลิตภัณฑ์ที่เราขายออกไปเพราะฉะนั้น
อืม
กรุ๊ปของปตทก็จะมี margin ที่กว้างขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพเชิงบวกนะครับแล้วก็ก็จะช่วยเหลือภาคของตัวครัวเรือนได้ด้วยในแง่ตัวค่าไฟลงนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นการปรับสองขา
อ่า ครับ อืม ครับ
ปรับค่าไฟลงแต่ว่าไปปรับตัว adjust ต้นทุนใหม่นะครับแต่ถ้าเราไม่
อืม
adjust ต้นทุนใหม่เนี่ยต้นทุนสูงแต่เราปรับค่าไฟลง
อืม
อันนี้ก็กระทบนะครับอ่ะอันนี้ก็เลยเป็นจุดที่ผมคิดว่าน่าจะเกิดขึ้นนะครับ
อืม อ่า อืม
ด้วยแนวทางที่น่าจะเป็นไปได้ตอนนี้ก็ต้องบอกว่า
อืม
ใน consensus ก็เริ่มมีมองมุมมองแบบนี้คล้ายๆเราออกมาสองเจ้าเลยเท่าที่ผมดูครับผม
อืมอืมนะครับครับ
ครับ
เอาละครับขอบคุณมากนะครับคุณกรภัทรครับ
ยินดีครับสวัสดีครับผม
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนะครับ
คุณกรภัทรวรเชษฐ์จากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีครับ
อืมนะฮะก็ดูแล้วระยะสั้นดูดีนะ ในแง่ของครม.นะครับแล้วก็เอาเบื้องต้นก่อนถ้าดูจากธีมนะตอนนี้นะฮะที่มองว่า หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยน่าจะได้เห็นนะครับแล้วก็สามหุ้นนะฮะที่เป็น top pick ในวันนี้ก็คือปตทนะครับปตท จี ซี หรือว่า PTTGC นั่นเองแล้วก็อีกหุ้นหนึ่งก็คือบำรุงราษฎร์หรือว่า BH นั่นเองนะครับ